บ่ได้ล้มบ่ได้ตายจักเทื่อ ยังเสียงตอกๆ อยู่ตอก
ของเฮาคือกันได้นะกระปุกเกียร์แล้วน้ำมันไหล
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เปิดมากับพ่อนำกันแล้วเนาะพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย มุทิตาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
ไปคุกนอกอะ
<laughs>
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สิ่งหน้า ก็ไปเลย สิ่งหน้าเสียง
โอ้ยก็มังนอด ได้อีกเลยพี่น้องยังบ่ได้อันเครือมัน คิวเด้เฮ้ย
อยู่ย่านี่นะ อยู่แล้วอย่าง
สิมาบ่นมาจมอีกก่อนพี่น้อง โพดโพพี่น้องเอ้ย เศรษฐกิจแบบนี้ตายกับตายบ่ได้ เหลือแท้ๆแพงโพดแพงโพ น้ำมันเลี่ยนกันเขา
หยัง หยัง
น้ำมัน ว่าแต่น้ำมันทุกอย่าง
แพงหมด
FC ถามว่า อันไข่ทั้งอันนั่นแพงบ่คุโน่ซั่น3 ฟอง 5,000พี่น้อง
5,000เกือบ20 บาท
เกือบพู้นแหละบ่เฮ้ยสบาทมันขึ้นเลยเดี๋ยวนี้สบาท
20 บาทก็7,000
7,000พู้
เกือบ20 บาทกันอยู่ว่ะ
โพดเนาะพี่น้องเนาะ
35หรือ40พู้นแหล้วเนาะ
1,100นะ 1,100น่ะ41เดี๋ยวนี้นะ มันมือขึ้นมือลงมือ40มือ41หากบ่ได้รุดแล้ว39 40นะ อันนะ อีหลีรอได้พี่น้องเด้อเพราะว่า เงินเดือนตาจ้อยนั่น กินก็บ่กุ้มเนาะเฮ้ยเนาะ
ใช้น้ำมันยังบ่พอ
เออใส่น้ำมันยังบ่พอโพดอีหลีรอยังว่า
ใช้น้ำมันเที่ยวการยังบ่พอเลย เที่ยวไปเวียกยังบ่พอพี่น้องเอ้ยน้ำมันค่าเงินเดือน
เพราะว่าหยังมันขึ้นโดดแฮงพี่น้อง
20,000ได้น้อยเดียวเที่ยวเดียวไปเวียก
เออ
เที่ยวหนึ่งสองเที่ยวเท่านั้น
ห่วยบ่แม่น9 กิโล10 กิโลบ่เฮ้ยจะไปนี่
เออ
พุ่นแล้วเนาะ แต่อันน้องนกเขียนไปปากซองก็ห่วย บ่แม่น อันนั้นล่ะบ่ แต่น้องเขียนเข้ามานี่อีก เพราะว่า ทุกอย่างพี่น้องทางลาวมันเงินเฟ้อแฮงพี่น้อง ขึ้นอันดับหนึ่งมันบ่เฮ้ย อันดับหนึ่งได้คนเบิ่งข่าวมื้อนะเดี๋ยวนี้จักอันดับได้แล้วก็สิยังคล้องเสียมอยู่ดอกส่งขาดก้น <laughs> เห็นแต่ส่งข้างใน อันเว้าเรื่องอัน เงินกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บ่ไหวพี่น้องไผก็ค้างอู้ค้างโอยโพดโพ เงินเดือนตาจ้อยน่ะซ้ำล้านเดียวพี่น้องเอ้ย ปลายก็50,000โพดโพ เอายังมากุ้มใส่น้ำมันไปการก็เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้ยอมรับพี่น้อง หากคันบ่เฮ็ดปัดแฮงกระเต็กปามเลย
บ่เฮ็ดแห้งสิบ่มีครับ น้ำมัน
เออ บ่มีฮอดน้ำมัน
จำเป็นได้เฮ็ด
อุกอั่ง ยังวางแผนกัน ข่อยออกมานี่เฮ็ดหยังเฮ้ย เฮ็ดหยัง เฮ็ดธุรกิจหยัง ปลูกผักขายบ่
ปลูกผักขาย
ไปปลูกผักกะ
ผักขายส่งตลาด
ปลูกผักกะเฮาก็ต้องได้ คือว่าแหละ ที่กะที่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย บ่แม่นที่อิหยัง มันผัดเนาะเฮ้ย
มันก็ยาก
มันผัดยากบัดนี้ นี่แหละนี่ปลูกเอาเจาะแอะแจะนำมื้อนี่แหละ ที่เฮาผัดที่เฮ็ดนา
ปลูกปลาแล้ว
เฮ้ย เอาออกโลด คือหมากบวบนะ เอาออกอย่างเดียว อย่าไปปามัน ปีนี้นะมันขึ้นหก เสียไปทีเล็กทีละน้อยพี่น้องเอ้ย น้ำมัน น้ำมันนี่อันดับหนึ่งแพงนี่ ของอยู่ของกินอิหยังขึ้นเบิด เงิน 1,000 พี่น้อง เงิน 1,000 บาท ไปซื้อนะ เอ้า จนตกใจเด้ เอ้า คิดในใจ บ่แม่นกูใส่อัน จ่ายค่าเครื่องผิดบ่วะ มาคิดไล่เบิ่ง
คือว่าเยาะอยู่
เอาเยาะอยู่
แต่ก็เต็มมือ
แม่น แม่นอยู่ว่าเงิน เปลี่ยนเงินมันได้สูง แต่เครื่องของมันก็ขึ้นสูงคือกันพี่น้องบัดนี้ เผลอๆ เงินส่ำเก่าดีกว่าเนาะเฮ้ย
หน่อยเงินส่ำเก่ากับน้ำมันรถ 20,000 นี่จะเต็มถังพู้นแหล้ว
โอ้ย ใส่ 30,000 เต็มถังนะเฮ้ย
แต่เก่าค่อยเที่ยวสวรรค์กันยังเต็มถัง
เออ
20,000
เจ้าใส่ 30,000 ไปกลับมาขี่ไปไสก็ฮอดก็ได้ อันนี้โอ้ย เงินลางเทื่อเงิน 100,000 นะพี่น้อง ไปนะได้สองสามอย่าง เอ้า บ่แม่นกูจ่ายเงินเขาผิดบ่วะ คิดไปคิดมา เออ บ่ได้ผิดดอก ของมันแพง ตกใจได้ลางเทื่อ เอ้า กูคือซั่วแท้ เงิน 100,000 กูไปจ่ายอยู่ไสผิด คิดไปคิดมาอยู่นั่นก็ 20 อยู่นี่ก็ 30 อยู่นี่ก็ 40 อยู่นั่นก็ 50 เบิดไปแล้ว 100,000 นะ เออ ว่าแนวนี้เนาะว่ะ อีหลีใด๋พี่น้อง ลางเทื่อไปซื้อของนะ อู้ย อุกอั่ง คันแนวนี้นะบ่ฮู้ว่าสิอยู่ไปฮอดมื้อใดเด้อพี่น้องเด้อ
จักมื้อใดสิบ่มีกิน
เออ จักมื้อใดสิบ่มีกิน เดี๋ยวพาน้องมาหามเด้อ เด้อ อยู่หั่นแหละลูก แม่ถ่ายคลิปก่อน โพดโพพี่น้องเอ้ย
มาแล้วบ่
มาแล้ว เห็นได
แปลงรถ
โอ้ เห็นแล้วก่อน
มันบ่แล้วดอก
บ่ เฮ็ดตัวนี้แล้ว แล้วจังไปเฮ็ดก็ได้ เครื่องปลูกกะประมาณนี้แหละพี่น้อง พาน้องมาเฮ็ดหยังเดียว อะไร ให้ใส่อารมณ์อีกเลย คือส่อแท้บ่ ไปแม่หมู่ ไปแม่ ไปนำสาวลับผู้ มานะแม่ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ไปแม่ แม่ฮ้ายได้ ไปไปไปลูกไป ไปไปไง ไปไป ไผกะบ่ว่าแต่เฮาพี่น้อง ค้างโอ้ค้างโอย แต่เก่าเงินเดือนตาจ่อยดำล้าน ล้านปลายกะยังโอเคอยู่ได้พี่น้อง แบ่งกันใช้ ก็ต้องบิแบ่งไว้นำ อันนี้บิแบ่งบ่ได้พี่น้อง กินเบิดบ่กุ้มอีก โอ้
บิแบ่งก็อย่าว่า กินยังสิบ่กุ้มเลย
เดี๋ยวแต่มีแบ่งว่าเถอะบ่เฮ้ย กินยังบ่กุ้ม อันนี้ความจริงนะพี่น้อง โอ้ ก็บ่มีอะ ก็บ่ได้จุดประสงค์ ก็บ่ได้เพื่อหยังดอกพี่น้อง เว้าสู่กันฟัง ทางไทยก็คือกัน แม่นบ่ เฮาคิดว่าต้องแม่น เพราะว่าคันของส่วนหลายเอามาแต่ไทยแม่นบ่เฮ้ย คันไทยบ่ขึ้น เฮาก็บ่ขึ้นแม่นบ่นี่ หนึ่งมาเนาะ อันที่สอง อันหลักๆก็คือเงินนั่นแหละพี่น้อง เงินมันเฟ้อแฮง ก็บ่ได้โทษทางไทยเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใด๋สิโอ้ยมาโทษทางข้อยทางเจ้า บ่แม่นพี่น้อง อันนี้ก็เหตุผลอ้างอิงหั้นนะ เว้า อย่ามาเสียนะ ในบ่มันน้อยๆนะ
โอ้ย เสียไปนี่
อันก็อยู่ไทยมันก็แพงคือกันพี่น้อง ก็ FC เพิ่นก็อันถามมาอยู่ เพิ่นก็จ่มมาอยู่พี่น้อง ก็คือกันนั่นแหละเนาะ อุกอั่งพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใด โพดโพอีหลีของกะ โอ้ คันเป็นแบบนี้เฮา
บ่ซื้อก็บ่ได้กิน
บ่ซื้อผัดบ่ได้กิน คิดไปคิดมา เงินเดือนบ่ได้ อันค่าครองชีพสูงแบบนี้ โอ้ย บ่ไปสอนพอเสียน้ำมันรถ พี่น้องเอ้ย เอาตัวเองให้มันรอดก่อน บ่ไหว คำตอบ คันเป็นเศรษฐกิจแบบนี้ ตอบแบบมั่นใจเลยนะ แบบบ่ลังเลเลยว่าบ่ไปโลดสอนปีหน้านี่นะ <laughs> คันสภาพเป็นแบบนี้นะ อีหลี บ่มีท่าทีสิลงพี่น้อง ได้ยินว่าสิลง ได้ยินว่าสิลงแล้ว น้ำมันก็เสือกมาขึ้นอีก โพดโพ บ่ไหวเด้พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ตามเนาะพี่น้อง สู้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปนำกันเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้อง ทั้ง FC ทั้งเฮา ทั้งหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ทางใดก็พบพ้อคือกันก็สู้พี่น้อง เป็นกำลังใจกันให้กันและกันเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละพี่น้อง เฮาให้กำลังใจ FC FC ให้กำลังใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต่างคนต่างให้กำลังใจ อยู่นำกันได้พี่น้อง ต่างคนต่างเหยียบกันนี่มันก็ไปกันบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย งานให้งัวเด้
ให้กำลังใจกันพี่น้อง คนล้มอย่าเหยียบ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ หากอันนี้ก็เว้าพื้นซื่อๆดอก บ่ทันฮอดพุ้นดอกพี่น้อง เฮาก็อุกคือกันพี่น้อง โอ้ย อันปูนน่ะก็จากโตน 1,900 บ่ มันขึ้นโตน 2,000 กว่าแล้วบ่เฮ้ย คันเศรษฐกิจแบบนี้นี่ บ่ได้ขึ้นอยู่เฮือนแน่ๆ บักจอย <laughs> สิได้ยูทูบคือเก่านี่แหละ จะได้ไปสิว่าเว้าผัวบ่สุภาพพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกเว้าใหญ่กันแน่เลย สิไปเสงี่ยมเกียมคมอิหยังก็กระเดีย เห็นว่าเป็นครูอาจารย์กะ สิไปอันพับเพียบกระดอกกระเดียก็บ่เป็นท่าเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ต้องมีบาดอันนั้นกันแน่แหละเนาะ สิไป โอ้ย อันใดก็เสงี่ยมอยู่ เจียมอยู่ อยู่ในวาดทรงอาจมอาจารย์ อันวาดครูอยู่ตลอด มันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องเข้าใจ ลางเทื่อมันก็มีบาดเว้าบ่ม่วนซั่นซี้ ก็อย่าไปเปรียบเทียบกันเถอะ เป็นอาจม เป็นฮอดของฮอดครูเว้าบ่ม่วนซั่นซี้นี่ อย่าไปซีเรียสพี่น้อง ลางเทื่อเฮาก็เว้าเล่นเว้าหัว ลางเทื่อมันก็อันนั้นกันเนาะ บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮาก็ถ่ายคลิปพี่น้อง กะตาจอยกับผู้เสียหญ้าพลุ่มพลุ่มพลุ่ม คอยเสียผู้ถ่มน้ำลายใส่มืออีก โอ้ย เหม็นเด้ <laughs> เสียเอาให้แน่ในกกบักนอดนะเฒ่า เอ้า ไปไสบัดนี้ เสียอยู่หั่น กกบักหุ่งกับพวมขึ้นนั่นน่ะ
ใบมันหุ่งออกก่อน
ไปลิมันออกเด้อ มันบ่เป็นหมาก บ่อยากให้มันหกพี่น้อง ก็ค่อยเสียไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย เฮาสิบ่ให้มันหกคือปีผ่านมา บัดนี้เฮาสิเสีย เสีย เสียออกแล้วก็สิหาเครื่องปลูกมาปลูก หากคือว่าแล้วเฮ้ย ปลูกผักปลูกหมี่ก็บ่แม่นยามมันเนาะ คือยามผักกาดผักชีมาปลูกมันก็โอเคพี่น้อง ยามนี้ก็มีแต่ฮักษาหญ้าไว้ ยามนั้นมันจั่งบ่เสียยาก ต้นมะฮุ่งต้นนี้ก็ล้มพี่น้อง ของแพงทุกอย่าง ไข่น่ะสามหน่วย จักเป็นหยัง ตั้งรายเดือนโหลด ข้อความเข้าอยู่เรื่อยๆ ปิดเน็ตอยู่กับเขาพี่น้อง ข้อความ ขยายหัวสิไคเด้อเด้อ
ขยายได้ ฝนบ่ตก ขยายบ่ได้
โอ้ย ส่ำนี้มันก็ปลูกได้ หัวสิไคมันบ่ได้ตาย บ่แม่นหยังพี่น้อง เฮาน่ะเป็นคนมือฮ้อน ปลูกหยังก็บ่ค่อยสิได้กิน บ่ได้ฮับหมากฮับผล เรื่องของเรื่อง อันนี้แล้วแต่พี่น้อง แล้วแต่บุคคลเชื่อเนาะ ความเชื่อบ่คือกัน เป็นคนมือฮ้อน มือฮ้อน มือเย็น คนเย็นกับคนฮ้อนพี่น้อง เฮาน่ะคนฮ้อน ปลูกหยังก็บ่ค่อยสิอันนั้นปานใด ตาจ้อยน่ะคนเย็นพี่น้อง มือเย็น
ได้แล้วซุม ได้แล้วบ่
ลางคนก็ปลูกติด บางคนก็ปลูกบ่ติดพี่น้อง ผักก้านกอง อันนี้พี่น้อง นี่ต้นผักก้านกอง เอาให้กงเพชรอาหารชับถิ่มแหละ กงเพชรได้นะหันน่ะ แน่ เบิดแล้ว อันนี้คือต้นก้านกองพี่น้อง อันนี้ต้นหมากพริก เฮ้ย ต้นหมากพริกต้นนี้ไผปลูก หมากพริกดิบ หมากพริกอัน เผ็ดๆ นั่น หมากเผ็ดดอนะ โอ้ ต้นมันมาแต่ไส มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องเอ้ย การจ่มก็สิจบเพียงเท่านี้แหละ ขึ้นทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบบนี้เสอะ โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด แต่ 1,000 เปลี่ยนได้หลายก็ตามก็จริงพี่น้อง แต่ว่าค่าอันเครื่องค่าของมันก็ขึ้นสูงคือกัน คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผิดพลาดก็บ่ถือสากันหลายเนาะพี่น้องเนาะ ชิวๆกันไปแล้วก็แล้ว คันฟ้าอันเว้าอันใดขัดหูผู้ฟังก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เป็นกำลังใจให้ FC สู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ชมคลิปจนจบ บ่ข้ามโฆษณา เพิ่มรายได้ให้ครอบครัวเฮาแหน่พี่น้อง เฮาจั่งใดเฮาก็ต้องสู้วิกฤตครั้งนี้ไปนำกันให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย